อืม
เอาเรื่องใกล้ๆตัวดีกว่า
เรื่องใกล้ๆตัววันนี้ประชุม
วันนี้จะมีการประชุม
ศบคเขาก็รุ้นกันนะคะแม้ว่าจะรู้อยู่แล้วนะจะเข้าที่ประชุมอนุมัติอะไรออกมานะคะแต่หลายคนก็ยังลุ้นระทึกเผื่อจะมีอะไรพลิกหรือเปล่า
โอเค โอเคโอเค
อืม
ประชุมศบควันนี้มีวาระร้อนๆอยู่เจ็ดวาระด้วยกันวาระที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ วาระที่หนึ่งนะคะจะมีการพิจารณาเรื่องการลดพื้นที่ควบคุมสีแดงเข้มให้เหลือยี่สิบสี่จังหวัดก่อนหน้านี้ยี่สิบเก้าจำได้ใช่ไหมคะ อืม
ขณะเดียวกันก็จะลดพื้นที่ควบคุมสีแดงเหลือแค่ยี่สิบเก้าจังหวัด
ค่ะ อืม
มันมีนัยยะนะการเปลี่ยนสี จังหวัดไหนให้เป็นสีอะไรมันมีนัยยะ ในเรื่องของมาตรการควบคุม
ใช่เพราะมันมีผลต่อเรื่องสี
ชีวิตและธุรกิจของคนในพื้นที่นั้นๆแดงเข้ม
ใช่แดงเข้มแดงเหลืองเขียวอืม
ก็จะเข้าไปจัดระเบียบชีวิต
แบบเข้ม
และธุรกิจในพื้นที่ตรงนั้นเข้มสักนิดหนึ่ง
เออเข้มกว่าสีแดงธรรมดา
ถ้าสีแดงมันก็ผ่อนคลายสีส้มก็เบาหน่อย
ใช่ค่ะ
เอาละครับถัดไปก็คือจะมีการพิจารณา ลดเวลาเคอร์ฟิว
เหลือนะคะตอนนี้สี่ทุ่มถึงตีสี่นะคะก็จะเป็นห้าทุ่มถึงตีสามค่ะ
ขณะเดียวกันก็จะปลดล็อกงานประชุมสัมมนาแสดงสินค้าใน
พื้นที่สีแดงเข้ม
จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มเช่นในกรุงเทพนี่แหละ
ให้จัดงานได้
จะผ่อนคลายให้สามารถจัดการประชุมสัมมนาและแสดงสินค้าภายใต้ภายใต้กติกาที่กำหนดได้
ใช่ค่ะ
เรียกว่าผ่อนคลายนะ
ผ่อนคลายให้จัดได้
ขณะเดียวกันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเขาก็จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ค่ะ
วันที่หนึ่งธันวา
เปิดสถานบันเทิงร้านเหล้าต่างๆเปิดได้กินได้ดื่มได้
เรื่องที่เจ็ดที่จะพิจารณากันในศบควันนี้
รับรองการฉีดวัคซีนไข้แบบใหม่คือ
แอสตา
บวก
เข็มที่หนึ่งบวกด้วยเข็มที่สองก็คือ
ไฟเซอร์แอสตราบวกไฟเซอร์อืม
แล้วก็ฟักตัวไปอีกหกเดือนแล้วค่อยมาพูดถึงเข็มที่สาม
ใช่แล้ว
โอเค
รับทราบกันตามนี้นี่คือรุ้นกันเลยนะคะศบควันนี้นะคะจะเคาะออกมานะคะ
โอเค โอเค ไปกันอีกเรื่องดี